เปิดทุกต่อมการรับรสสายบุฟเฟ่ต้องดูนะครับวันนี้จะเปิดทุกทริคกับพีชอีทแหลกว่ากินยังไงให้กินจุที่สุด
เออ ใช่
ทริคอย่างแรกที่ต้องมี
อืม อืม
ในการกินจุ
อย่างแรกเลยเหรออย่างแรกเลยเหรอ
อย่างแรก คือเวลากินบุฟเฟ่เนี่ย
เออเออ
หรือว่ากินจุเนี่ยห้ามกินเครื่องดื่มประเภทไหนไหม
แด
โอ้โห
น
เป็นไง
บางทีก็ตกใจ
เอาตรงนะ
อืม
คือพามึงมากินเนี่ย
อืม
ไปเปิดเซ็ต399 บาทกูเกรงใจเขา สวัสดีครับผมต้อนรับสู่แดนเนรมิตนะฮะและวันนี้ครับผมอยู่ที่เมกาบางนา บรรยากาศนะฮะเหมาะสมกับการใส่ชุดแบบนี้มากร้อนจัดเลยแต่วันนี้ผมชวนเพื่อนผมมานะฮะสายกินในประเทศไทยครับอันดับหนึ่งเพื่อนซีผมคนนี้ครับเป็นใครไปไม่ได้พีชอีทแหลกพีชอีทแหลก
ก็เปิดตัว จริงๆเว้ยกูไม่อยากจะขัดคาใจตั้งแต่พูดข้างหลังแล้วไอ้เหี้ยแก่แล้วแก่แล้ว
ใครอ่ะ
กูกินธรรมดาอย่างแรกนะที่มึงนั่งทำนั่นดีกว่าเฮ้ยเวลาเรื่องกินมึงนึกถึงกู อันนี้ขอบคุณจริงๆนะจากใจเลยนะแต่คนอื่นเนี่ยมันหายจากชีวิตกูไปทีละคน
แน่นอน
<laughs> ทีละคนทีละคนเพราะว่าเรื่องกินนั่นแหละเพราะว่าเรื่องกินนั่นแหละ
เพื่อนกินหา
หาย
ไม่ตอนนี้มึงหายากแล้ว
เออใช่ใช่ตอนนี้กูสำหรับกูอะเพื่อนกินหายากมาก
แต่เอาเป็นว่าวันนี้นะพาพีทมาทั้งที
อืม อยากชวนทำอะไรดีกว่า
เอ
อยากชวนทำอะไร
้ยมันจะต้องมีอะไรที่แบบมันเป็นเหมือนกิมมิคเป็นภารกิจเป็นอะไรเสมอ
ยังไงยังไงยังไง
วันนี้นะฮะเราจะมาเปิดเรียกว่าเปิดทุกต่อมการรับรสสายบุฟเฟ่ต้องดูนะครับวันนี้จะเปิดทุกทริคกับพีชอีทแหลกว่ากินยังไงให้กินจุที่สุด
เออ ใช่ สำหรับเราดีกว่าเนาะเอาเป็นทริคส่วนตัวแล้วแต่ละคนเขาจะไม่เหมือนกันเนี่ย
เอาแน่นอนดิก็ต้องเอาทริคมึงนี่แหละ
เอาทริคมาสอนดีกว่า
ก็เราอันดับหนึ่งฮะก็เราอันดับหนึ่งฮะคนติดตามเยอะที่สุดแล้วอะ
อ๋อใช่ถ้าคนติดตามมันใช่แต่อันดับหนึ่งอย่าพูดอาย
เฮ้ย
อย่าพูดเขินเพื่อนไม่ใช่
โนหนึ่งไงโนหนึ่ง
no
วันนี้พามา sukishi Korean Charcoal Grill เนี่ยนะเพราะว่าเขามีเมนูแบบ
อืม
super premium กว่า100เมนู
อ๋อประมาณว่าอยากให้เพื่อนได้เลือกเยอะ
เปล่าให้มันกินให้หมดเลยตั้งแต่เมนูที่1ถึง100และพิเศษสุดนะช่วงนี้คือเขามีอูนิและทรัฟเฟิลแบบบุฟเฟ่
เยอะนะ เพราะหนึ่งแดนคนน่ะเขาไม่รู้นะเราเป็นเพื่อนกันปกติก็ไม่ธรรมดาแต่วันนี้กู ไหว้ครับกูหนีด้วยทรัฟเฟิลด้วย
อูนิทรัฟเฟิลบุฟเฟ่นะเว้ยและเชื่อป่าวว่าทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
1,299
1,299เอาตรงๆว่า
ได้กินหมดเลยนะเว้ย
ถ้าจะเป็นแบบเนี้ยเข้าดีรอเหี้ยอะไรล่ะ ไปสิ
<laughs> ซึ่งเมนูซุปเปอร์พรีเมียมของเขานะครับมีมากกว่า100เมนูเป็นพรีเมียมบุฟเฟ่แบบไม่อั้นมีทั้งอูนิทั้งทรัฟเฟิลนะครับเรียกได้ว่าเขายก2ราชาแห่งวัตถุดิบพรีเมียมเนี่ยมาคู่กันเลยซึ่งอูนิเนี่ยเป็นสายพันธุ์บาฟุนส่วนทรัฟเฟิลเนี่ยมาในรูปแบบของซอส black truffle กลิ่นเนี่ยบอกเลยว่าหอมฟุ้งรสละมุนส่วนเนื้อของเขานะครับเป็นออสเตรเลียนวากิวมีตั้งแต่ส่วนท้องมีส่วนลิ้นมีเนื้อพิคานย่ามีทุกอย่างครับกุ้งแม่น้ำเบคอนชีสโฮตาเตะเป๋าฮื้อมันปูปลาไหลซี่โครงหมูซี่โครงเนื้อซี่โครงแกะอะไรไม่รู้เยอะไปหมดจริงๆรวมถึงซูชิแบบพรีเมียมนะครับโอ้บอกเลยครับว่าพูดไม่หมดจริงๆ
แด
โอ้โห
น
เป็นไง
บางทีก็ตกใจ ถามว่าหิวไหมดูปากครับมากมาก เฮ้ยไม่คือมันน่ากินจริงน่ากินจริง
ไม่คือต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นพรีเมียมบุฟเฟ่นะ
อันนี้คือเป็นเซตพรีเมียมบุฟเฟ่เขาที่แดนบอกก่อนเข้ามาคือหัวละ
ใช่
1,299
1,299 อันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งโต๊ะระวางไม่พอฮะ
ด้วยความที่เอามาให้เห็นก่อนเดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆขอพูดนิดนึงนะก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการกินนะแดน เดี๋ยวว่าอย่างนั้นนะเพื่อนอูนิกับทรัฟเฟิลเขาใช่ไหมโคตรน่ากิน
จี๊ดมาก
อันนี้คือหอยเป๋าฮื้อที่บอกใช่ไหม
หอยเป๋าฮื้อโฮตาเตะ
โอ้โห
แล้วก็มีอูนินะเป็นบาฟุน
เออแบบแล้วก็เป็นทรัฟเฟิลด้วยอันเนี้ย
ทรัฟเฟิลเป็นซอสที่แบบหอมหอมเตะจมูกมาถึงนี่เลยอ่ะ
เออจริงเขามีกุ้งดองแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยโอ้แล้วเขามาเนี่ยอย่างปลาไหลย่างเนี่ยปลาไหล
คือมีหมด ปลาไหลย่าง
ปลาไหลย่างนี่มาแบบเป็นชิ้นเป็นตัว
ใช่อูนางิ
คืออันนี้คือหอยไอ้นี่ป่ะหอย
หอยนางรมนำเข้าจากเกาหลี
จาก อันนี้คือนำจากเกาหลีแท้ๆเลยเหรอ
ถูกต้อง
ตาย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 
ตามชื่อร้านเนี่ยเขาเป็น Korean Charcoal Grill
ที่sukishi Charcoal Grill เนี่ย เขาจะเด่นเรื่องย่างด้วยใช่ไหม
เรื่องย่าง
แต่อันนี้อยากเอาของกินเล่นมาให้ดูก่อน
นอกจากเมนูย่างแล้วเขามีเมนูพวกนี้ที่แบบเราสามารถกินได้เลยไงอย่างเช่น warm ก่อนด้วยซูชิ
เพื่อนเรามั่นใจนะเอา warm ก่อนไม่
และ warm เอามา warm
ใช่ไปหยุดที่ย่าง warm เสร็จปุ๊บพอของย่างเข้ามานั่งนิ่งไม่เอานะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ไม่ได้นะ
ผมติดคุณนะ
เอาได้ดิมาเห็นลูกศิษย์ก็ตายกันมาเยอะเลยสอนกันเนี่ย
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นอยากรู้อะไรอยาก
อย่างแรก สำหรับคนที่กินบุฟเฟ่แน่นอนทุกคนอยากรู้ว่าทริคอย่างแรกที่ต้องมีในการกินจุ
อย่างแรกเลยเหรอ
อย่างแรก
อย่างแรกเลยเหรอ อย่างแรกที่ต้องมีสำหรับการกินจุอย่างแรกที่ต้องมีสำหรับการกินจุ คือเงินคือเงินสำคัญมาก เงินถ้ามึงไม่มีเงินจะกินจุไม่ได้
โอเค
อันนี้สำคัญที่สุดแต่สองเลยจริงๆมันต้องมีความชอบอ่ะถ้าเราชอบกินในสิ่งที่เราอยากจะกินเนี่ยเชื่อว่ามันจะกินได้เยอะกว่าปกติแน่นอน
เฮ้ยเออจริง
อันนี้จริงอะสมมติว่า
จริง
อย่างเงี้ยอาหารที่แดนชอบอยู่แล้ว
อูนิอูนิ
อย่างเงี้ยแดนชอบอยู่แล้วค่ะ
มา
เชื่อว่าวันนี้แดนจะกินได้เยอะกว่ามื้อที่เขาเรียกว่าฟินกว่ามื้อปกติและอาหารที่มันเป็นเกรดพรีเมียมแบบเนี้ย
ถูกต้อง
ยังไงก็กินได้เยอะขึ้น
เนื้อเอยอูนิเอยหรือว่าใครชอบแซลมอนไทย
ใช่
ปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามีความอยากกระหาย
ถู กต้องที่เหลือแล้วเนี่ยคือกินมันก็จะมีหลายแบบอย่างถ้าแดนไม่ได้ไปกินแข่งกับใครอย่างเงี้ยแข่งอย่างแข่งกินก็มี2แบบนะมีแข่งกินเร็วแข่งกินจุถ้ากินจุก็คือเรากินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบมาก แต่ถ้าแข่งกินเร็วเราต้องรีบบางทีเราต้องใช้ตามแต่ไม่แนะนำจริงๆเพราะว่าการแข่งกินเร็วภาพมันมองดูไม่ดีสักแต่ยัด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 มันรู้สึกว่าทำให้คนดูบางทีมันอึดอัดจะรีบกินไปไหนแต่ถ้าเรานั่งกินเรื่อยๆยั่วเขาอ่ะผมเชื่อว่าใครดูเทปนี้อยู่อ่ะก็จะมีความอยากกินตาม
จับเวลา เออจริงจริง ถูก
<laughs> มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วฮะอันนี้ด้วย logic นะมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมากินเรื่อยๆคือสอนกินเรื่อยๆ
จริงจริงจริงอันนี้จริง นี่
อันนี้บอกใช่ไหม
มาแล้ว นี่ไงนี่คือเมนู sukishi สุ overload หรือว่าเรียกง่ายๆว่าก็คือ
เขา all you can eat
all you can eat ก็คือบุฟเฟ่แหละ
คุณสามารถกินเท่าไหร่ก็ได้คือบุฟเฟ่ต์กินได้ไม่อั้น
ใช่
สุก overload
สุ overload อันนี้คือเซตเรา
โอ้
1,299 บวกนะ
ก็
แพลตินัม
อ๋อแพลตินัมคือตัวนี้คือกินตรงนี้อันนี้ให้คนได้ดูด้วยนะจะได้รู้คือกินได้หมด
ไม่ใช่ครับอันนี้กินได้
กินได้
แล้วก็กินได้
อ๋อโอ้
แล้วก็กินได้
อ๋อถ้าเกิดเป็นแพลตินัมกินของ silver ก็ได้กินของ gold ก็ได้
ได้หมดนี่คือเมนูที่เป็นอูนิและทรัฟเฟิลก็คือก็กินได้อีกกินได้5หน้า
ได้ อ๋อ
1 2 3 4 5
กินได้เลยป่ะล่ะอันนี้กินได้เลยป่ะ
กินได้ทั้งหมดทั้งเมนู อันนี้กินไม่ได้อันนี้ต้องคืนเขา
แต่ว่าห้าหน้ารวมๆนี่เป็น100เมนูอยู่นะ
โอ้100 กว่า
โหเยอะนะโคตรคุ้มนะ
เกิน และพรีเมียมทุกเมนูอย่างแรกถ้าสมมุติว่าของที่ตั้งกินอยู่ในทั้งหมดควรเริ่มกินจากอะไรเอาทริคของเรานะเอาทริคของเรา
ยังไงเพื่อน เอาจริง ไม่มีเลยเราเลือกอย่างแรกเลยอยากกินอะไรกินเลยเว้ยมันจะมีความสุขตั้งแต่คำแรกที่เรายัดเลยเว้ยเพราะฉะนั้นอยากกินอะไรกินเลยเพราะนะฮะผมก็เลือกไปกินแบบง่ายๆอะไรที่มันเห็นเนี่ย
อ่ะ อ่ะ อาบได
อัน้นี้บาร์คุณอูนิ
ซึ่งแน่นอนผมเจ้าพ่ออูนิอยู่แล้วนี
อันนี้แอ่บเข้าใจได้แต่งงนะ
เขา
1,299 เขาคิดยังไงวะ
บุฟเฟ่นะ แล้วไม่ได้มีเฉพาะซูชินะมีมันปูและโปะอูนิข้างบนอีก
ตาย
อ่ะเราไปนี่ก่อนนะ
อะไรเงี้ยขอไปลองฮะ นี่โทษนะ ไม่รู้เรื่อง
โอ้โห ไหนบอกไม่กินเร็วไงวะ
กูไม่ได้กิน แต่มันน่ากิน
<laughs>
ดีเลยนะแต่สงสัยว่าเขาใช้กับบุฟเฟ่ต์ผู้ประกอบการเขาไม่พังเหรอ
ก็เพื่อความคุ้มไง
แต่ว่าเขาใส่ใจอยู่นะเวลาเขาทำคือเขาไม่ได้สนใจนะว่ากำไรหรืออะไรเขาไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าไอ้อูนิอย่างที่แดนรู้อยู่อ่ะมันไม่ได้ถูกราคามัน
โหราคา เฮ้ยเดี๋ยวจะหมดจานแรกแล้ว
นั่น อันนี้เรากินไปคุยไปเพื่อนอันนี้คือโอตาเตะใช่ไหมเพื่อน
นี่คือโฮตาเตะ
ดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊ว
เอามาห่อกับอันนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราเนอะ
ใช่ใช่
นี่ครับวิธีกินเนาะ เอาใส่เป็นไง
ดีมาก
ดีป่ะเฮ้ย
และตัวแบบบึ้มมากอ่ะ
ลองใส่นะ
โอ้ย ดูดิ อยากให้ดูความหนาของโฮตาเตะนะ
แล้วที่สำคัญอ่ะอันนี้คือมันคือโอตาเตะดองซีอิ๊วเกาหลีใช่ไหมเพื่อน
ใช่ และเจอกับพริกนะพริกสดๆเนี่ยของไทยอ่ะ
พริกของไทย เนี่ยมันตัดรสชาติของความเผ็ดพริกของไทยขึ้นมาแล้วหอมซีอิ๊วเกาหลี
จริง เอาจริงนะเวลาไปกินที่เกาหลีเนี่ยขาดไอ้ตรงตัวพริกนี่แหละ
เพราะมันกินแล้วมันหายมันกินง่ายจริงว่ะ
นี่ แซลมอนก็ดองซีอิ๊วเกาหลีเหมือนกันแล้วก็มากับพริก
หมดแล้วเข้าใจของคำว่าบุฟเฟ่ต์แล้วเพื่อน
ทำไม
หมดคุณก็ไม่เครียดเพราะแต่คุณสั่งนี่
<laughs> สั่งได้เรื่อยๆไม่อั้น
อันนี้มันดีนะถ้าเป็นอาราคานี่กูร้องไห้แล้วนะ
ใช่ <laughs> กูเนี่ยร้องไห้ว่ากูชวนมึงกิน
<laughs> เป็นไงแซลมอนเพื่อน
เฮ้ยแซลมอนดีเข้าเนื้อเลยดูสีดิเห็นไหม
เนี่ยเดี๋ยวสีมันแบบอมคำของซีอิ๊วเกาหลีอยู่นะ
สี ปกติเราต้องมีน้ำจงน้ำจิ้มนี่ไม่ต้องเลย
เนี่ยขอบคุณเรียกว่าอะไร
เซตนี้ เขาเรียกว่าเซตแพลตินัม
อ๋อมีแพลทินัม
นี่คือเขาจะมีแบบแพ็กเกจโกแพ็กเกจแพลตินัมคือเอาจริงนะเริ่มต้นตั้งแต่399 บาท
อ๋อที่จริงเข้ามาเนี่ย399นี่ก็กินได้แล้ว
เอาตรงนะ
อืม
คือพามึงมากินเนี่ย ไปเปิดเซต399 บาทกูเกรงใจเขากูเกรงใจเขาอันนี้ก็เลยแบบเฮ้ย ต้องแบบเซตแพงสุดเอาเซตแบบพรีเมียมสุดไง
ไอ้บ้า
อ่ะมา
อันนี้ใส่หอย
นี่หอยนางรมเป็นหอยนางรมนำเข้านะครับจากเกาหลีแท้ๆและคือเขาทำมาแบบมีแบบ3เห็นไหม
มีอะไรมั่ง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีอิ๊วเกาหลีเพื่อน
ใส่พริกนะก็คล้ายๆตัวนี้
คล้ายๆกันอันนี้บอกเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินหอยนางรม ไม่ใช่ว่าไม่กินนะเพราะว่ากลัวว่าจะคึก
<laughs> เวลากินนะเราต้องเขี่ยนิดนึงฟึบให้มันหลุดมาปั๊บเนี่ย
วะ เขี่ยแล้ว ขอให้มันหลุดออกมาแล้วก็ดูดรุบเข้าไปเลยดูดรุบเข้าไปเลย
คือเวลากินบุฟเฟ่เนี่ยหรือว่ากินจุเนี่ยห้ามกินเครื่องดื่มประเภทไหนไหม
คนอื่นเราไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นเราเนี่ยคือการกินจุสำหรับเราเราค่อยๆจิบเราอยากกินน้ำอะไรเราก็กินเพราะบางทีเรากินน้ำเปล่าถามว่าดีไหมก็ดีน้ำเปล่าสำหรับเราเรารู้สึกว่า
สำหรับเราเรารู้สึกว่า
มันทำให้เจริญอาหารน้อยกว่าเจริญอาหารน้อยกว่า และนี่คือตัวแต่ว่ากินน้ำอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่บุคคล
เออ
โย
โอ้ยอุ้ย
เอาตรงๆนะพอมันเป็นแบบนี้ไว้เพื่อนฟินกว่าเดิม
โอ้โหแน่นอน
ทำไมถึงฟินกว่าเดิมรู้ป่ะพวกเนื้อย่างอ่ะมันเป็นของโปรดกูเว้ย
แล้วลองคิดดูมันเป็นเนื้อย่างที่มีทั้งทรัฟเฟิลแล้วก็มีอูนิ แล้วก็นี่ฮะดูอยากให้ดูนะครับ
คานิมิโซะเนาะ
มันปูคานิมิโซะ top ด้วยอะไร
มี อูนิ
โอ้โห
โอ้ยแดงน่ากินมากเพื่อน
ใช่และที่หั่นเต๋าๆนี่คือลิ้นนะ
ฮะอันนี้จากไหน
ซึ่งลิ้นของเขานะมาจากอาร์เจนตินา
จริงป่ะลิ้นแชมป์โลกเหรอ
ที่ ไอ้โอ้โหอะไรบอกเลยใช่
เอ๊ะ ตายแล้ว
ลิ้นแชมป์โลก
บ้าแล้วเป็นไงวะจะผิวแค่ไหนวะลิ้นแชมป์โลก
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้
ไหนเพื่อนลองทำลิ้นแบบแชมป์ประเทศไทยหน่อย
เราเป็นแชมป์ประเทศไทยหน่อย
อย่าเลยอยากจะรู้ว่า sukishi ของเขาเนี่ย เขามีเนื้ออะไรบ้างอันนี้อยากรู้นะ
จริงๆเนื้อตัวหลั
มันมีส่วนไหนบ้างบอกหน่อยได้ไหม
กๆเลยนะเขาจะมีออสเตรเลียนวากิว
อันหลักๆเอามีออสเตรเลียวากิว
ลองดูเส้นลายสวยมากนะ
อาจจะเป็นลาย
แล้วก็ตัวล่าสุดของเขาเป็น picanha
พี่คันยะสังเกตยังไง
picanha เนี่ยจะเป็นส่วนที่รสชาติจะเข้มข้นมาก เพราะว่ามันเป็นสะโพกส่วนบน
อ๋อเป็นสะโพกส่วนบนอ๋อสังเกตเป็นไงนะ
ใช่มันจะมี texture ให้เคี้ยวหน่อย คือจะสังเกตว่ามีซอสที่เป็น black truffle ก็จะเป็น black and white นะ
เอาจะเป็นสองส่วนแต่ว่ามันเป็นทำมาจาก
สองสี
black truffle ทั้งคู่แต่ว่ามันคือทำสองสี
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นซอสอูนินะครับ
ฮะ
นี่ไง ที่เห็นเนี่ย นี่คือซอสอูนิ นี่คือซอสทรัฟเฟิล
อ๋อ อันนี้เขาให้ย่างใช่ไหม อันนี้คืออะไรนะ
เป๋าฮื้อ
ฮะ
เป๋าฮื้อ
ถามหรือว่าบอก
เป๋าฮื้อ
เลยนะ อ๋อหอยเป๋าฮื้อ
เออหอยเป๋าฮื้อได้อ่ะโหตัวใหญ่มาก เฮ้ย คือไซส์ที่เขาให้มานี่คือไซส์แบบ
ไซส์ดีนะ เป็นไงเพื่อน
ไซส์ใหญ่นะ นี่นะ
คานิมิโซะ
แต่ที่นี่คานิมิโซะใส่
อุนิ
อูนิ
คือโหดนะ
แล้วเป็นบุฟเฟ่นะ ไม่อั้นนะ
แต่นี้อันนี้คือความโหดของเขานะ
คือเราจะสังเกตว่าอ่ะเคยไปบุฟเฟ่บางที่ที่แบบเขาจะจำกัดไหมอันนี้กินได้อย่างละหนึ่งอันนะ
บางทีมีแบบเข้าไปเจอนะบางร้านให้อูนิคำเดียว
มี ถูกต้อง
บางทีให้อูนิชิ้นหนึ่งนิดนึง
ใช่ใช่
แต่นี่คืออูนิไม่อั้น
ใช่ ไม่อั้นครับ
เรามาถ่ายแล้วเขาคิดว่านะเพื่อนเลี้ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้ดูว่าบุฟเฟ่มันสั่งได้ <laughs> อย่างเงี้ยก็ไม่อั้น
เออ ไม่อั้นจริงๆ
แล้วก็นั่งวางเลยบางที่อย่างที่สมมุติกระแดนไปเมื่อกี้คือเขาให้อูนิแบบ2ชิ้น2 คำ3 คำแต่เนี้ยสั่งเท่าไหร่ก็ได้
อ่ะ อ่ะใช่ ไม่อั้นนะ เน้นนะครับ อูนิไม่อั้น
บอกเลยพลาด
ทรัฟเฟิลเนี่ยที่ใส่มานี่ก็ไม่อั้น รวมถึงเป๋าฮื้อนะ คุณจะย่างกี่ติด10ตัว100ตัวกินไปเลย
พลาดคุณซูชิพลาดกับผมแล้ว
<laughs> อูนิเนื้ออูนิละลายลงไปนะ
เนี่ยเขาถามนี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
คานิมิโซะ
ภาษาไทย
มันปู
อันเนี้ยมันกู
<laughs> เอาข้าวซูชิลงไปคลุกปุ๊บ
จิ้มดู จริงไหมเนี่ย
จริง
ขออนุญาตนะฮะลองดูครับลองเป็นอะแดปนะ
ปั๊บนี่
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
คือจริงๆอ่ะเราสามารถ adapt
แต่เมื่อกี้ที่ทำไปมันสามารถทำอะไรได้นะ
ทำกิจกรรมแชะ and share ถ่ายแล้วก็โพสต์ลง
แชร์ and share
แชร์ and share ก็คือสมมุติเรา create เมนูอะไรใหม่ๆ เท่ๆ เป็นสไตล์เราเอง
แล้วได้อะไรบ้าง
จะได้ voucher 500 บาทจาก
จริงไหมโอ้แม่ง คนดูนี่เป็นประโยชน์ครับ create เมนูใหม่ปุ๊บ
ปั๊บถ่าย
เข้าแชร์ and share ของเขาแหวเอ้ยสวย แล้วไงต่อ
แชร์เสร็จปุ๊บใส่แฮชแท็กให้นะครับ ตามข้างล่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยนะแฮชแท็กตามนี้ปุ๊บ รับไปนะครับ 20 รางวัล รางวัลละ 500 บาท เฮ้ยมาแล้วนี่
อันนี้เจ๋งมากขออันนี้ลงก่อนได้ไหมเพื่อน
เฮ้ย ได้ดิ ได้ดิ
อันนี้เป็นเบคอนชีสซอส black white truffle อะไรเนี่ย
คือข้างล่างปูด้วยชีส
เป็นชีส
แล้วก็เป็นเบคอน และข้างบนเป็น
แล้วก็
black truffle sauce โอ้โห
สุดยอดเอาไปอันนี้วางไว้โอ้
Hello, darkness, my old friend.
วางไว้เฉยๆเลยฮะ
ระหว่างนี้เราเอาอะไรเข้าลงเนี่ย
พี่คันย่าไหมพี่คันย่า
เฮ้ย picanha
ตรงขอบจะมีแบบมันแต่กลิ่นเนื้อเวลาย่างมันจะชัดตัวนี้ชัดมาก
ชัดใช่นี่ โอ้
จริงครับ
นี่นะครับเป็น Australian picanha ส่วนใครที่ชอบเนื้อที่มันแทรกนะ marble สวยๆ
เป็นไงฮะ
นี่ครับ Australian วากิว แล้วก็ซอสอูนิเหมือนกัน สุดว่ะดูดิ
ลอง
เป็นไงออสเตรเลียนวากิวซอสอูนิ
เนื้อแบบ
อร่อย
อร่อยมาก
และปลาไหลย่างเป็นตัวแบบนี้นะ
มาเป็นตัวเลย
ใครชอบปลาไหลยกตัวแบบนี้จะกิน10 ตัวก็ได้
ปกติถ้าเราไปร้านอาราคาเนี่ยถ้าเราเสิร์ฟหนึ่งข้าวมากับข้าวเปล่าจานหนึ่งอะปลาไหลอย่างเงี้ยต้องมีป่ะ
300-400 อ่ะ10 ตัวเท่าไหร่ครับ
4,000
โอ้
โอ้ยปลาไหล
ย
ปลาไหล
อันนี้ขอครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้ไม่หักภาษีด้วยว่ะ เดี๋ยวได้ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณครับ
เปล่ากลัวมันล้นจาน
มันยาวไงมันยาวเกินจาน
มันยาว โอ้ดูดิ ปลาไหล
ปลาไหล
อูนางิ
อูนางิเป็นไงหอมเลยไหมดีป่ะ
หอมเด้งเลย
อร่อยมาก
อร่อยเลยพอดีเป๊ะเลย
อร่อยจัดเลยอ่ะ
นะนี่ครับดูนะครับซอสทรัฟเฟิลของเขานะครับ black and white เนี่ย
เป็นไงฮะ
มาแบบล้นตัวกุ้งอ่ะ
เอ้ยจริงๆนะเห็นย่างมาสักพักแล้วแต่เชื่อป่ะตากล้องกับพวกโปรดิวเซอร์ข้างหลังทำไงรู้ป่ะเฮ้ยมันทำอ่ะ กินเลย
แต่
เอางี้แต่ไม่เป็นไรของหวานเขามี
เราไม่กลัวอยู่แล้วเพราะอะไรบุฟเฟ่
<laughs> ไม่เอาตรงๆป่ะนี่เราถ่ายตั้งใจถ่ายคนดูด้วยว่ามันมีเยอะยังไงแล้วผมว่าถ่ายกับแดนเนี่ยก็ต้องการที่แบบให้คนดูได้เห็นอะไรที่มันมีเมนูหลากหลายเอาของหวานมาดูป่ะเอาได้ไหมเอาไหม
ได้นะได้นะอย่า
อ้าวไปเว้ยพวกเรา
โอ้ยเร็วจัดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
ไม่เอาตรงว่าเหมือนเราคิดแทนมันอ่ะ
ตอนสั่งคิวไม่เห็นเร็วขนาดนี้เลย
มันไม่มีความกระเตื้องเลยอย่างเงี้ย
ไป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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
และเมนูของหวานเขานะมีเมนูหนึ่งแบบเป็นไฮไลท์เว้ยชื่อว่ามัชเมลโล่ก็เลยต้องใช้เดี๋ยวต้องใช้เตาย่าง
อ๋อก็สงสัยอยู่ทำไมถึงไม่เก็บไง
มัชเมลโล่เนี่ยเดี๋ยวต้องมาย่างแต่ระหว่างเรารอมัชเมลโล่นะ
ย่างได้ อันนี้อะไรอ่ะ
Mövenpick ไอศครีมอันนี้ก็คือเป็นสตรอเบอรี่กับราสเบอร์รี่
ถ้าอีกรสนึงอ่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรสก็จะเป็นช็อกโกแลต
อ๋อเขามีอยู่ 2 รส
ซึ่ง ไอศครีม Mövenpick คือพรีเมียมนะและแพงเป็นไอศครีมของยุโรปที่แบบดังมากลูกนึงก็เป็นร้อยแล้ว
แนะนำครับถ้าเขาขายไอติมแบบนี้เข้ามากินไอติมสัก12 ลูกได้ค่าหัวแล้วครับ อร่อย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 มากอันนี้เหรอมัสเมโล่ย่าง
อร่อยมากเลย นี่ลงเลย
ลงมาเลยเหรอ
น้อย
อันนี้คือไอติมแบบมัสเมโล่ย่างเหรอ
ได้อันนี้ก็เอามาปิ้งดูนี่ให้มันละลาย
อ๋อเอาโทษโทษโทษเพื่อน
นี่ไว้ตรงกลางตรงกลาง
อ่ะ
แล้วก็นี่อึ๊บนี่แล้วก็กินคู่กับไอศครีมทรัฟเฟิล
นี่นะลองหน่อยไอศครีมทรัฟเฟิลเพื่อน
แล้วก็ อุ้ย
เฮ้ย ชอบไอศครีมทรัฟเฟิลอ่ะแดน
เบียร์
ทรัฟเฟิลเนี่ยปกติมันหอมอยู่แล้วใช่ป่ะแต่อันนี้มันจะเป็นหอมแบบมันๆโอ้โห แดน
ดู โอ้ย
แดนต้องคิดว่าเหนียวป่ะล่ะอ่ะ แล้วบอกด้วยว่าเป็นไง้
โอ
นี่มันละลายไปเลยนะ
ละลายไปเลย
อ่ะ
แล้วอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังกินบุฟเฟ่กันอยู่เพราะฉะนั้นของหวานทุกอย่างบุฟเฟ่ไอศครีมทรัฟเฟิลก็บุฟเฟ่ Mövenpick ไอศครีมก็บุฟเฟ่มัชเมลโล่อะไรบุฟเฟ่หมดนะและเมนูปิดท้ายนะครับอันนี้ห้ามพลาดนะฮะเขาเรียกว่ายูจาไอซี่
คือ ยูจาไอซี่ต่างยังไงกับที่เราได้ยินบ่อยๆคือยูสุเราต่างยังไง
คือยูจาเป็นส้มเกาหลียูสุเป็นส้มญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้คือยูจาไอซี่ก็คือส้มเกาหลีเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็ง
ใช่ ใช
อันนี้คือเมนูปิดท้าย
่ ยูจาไอซี่จ้ายู
ไป จ้ะอยู่ไปฮะ
<laughs> โอ้โห ดีนะ
คือเอางี้ขอสรุปให้ฟังก่อนแล้วกันวันนี้ถามว่าคนดูได้อะไรจากการสอนไหมมึงไม่ต้องถามกูเอาตรงว่ามึงไม่ได้อะไรแล้วก็เลยหรอก
ไม่ได้อะไรแล้วเลย
เพราะปกติอะนอกรอบที่เราไม่ถ่ายอะ
อ่า
มันก็เป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าคนดูที่ดูอยู่อะได้แน่ๆคือหนึ่งอะคือวิธีการเอาชนะบุฟเฟ่ แล้วก็รู้สึกว่ากินยังไงให้ฟิตเอางี้ไม่อยากให้คุณไปซีเรียสกับการกินบุฟเฟ่เพราะว่าคุณกินถ้าเข้าไปด้วยการที่เราไปมุถึงเรื่องราคา
ต้องคุ้ม
แล้วคุณจะต้องคุ้มต้องคุ้มต้องคุ้มคุณไม่มีความสุขหรอกคุณเข้าไปแล้วคุณเข้าไปกินในสิ่งที่คุณชอบคุณรักเนี่ย ไม่ว่าจะอะไรเท่าไหร่ผมเชื่อเลยว่าออกมามันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเสียไปแน่นอน
และคือของที่นี่นะครับที่ sukishi Korean Charcoal Grill เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณภาพเน้นๆพรีเมียมทุกเมนูไล่ตั้งแต่เมนูที่เป็นแบบ copper นะ399 บาทอะ
ตรงนี้เริ่มต้นเลยนะ
ไล่มาจนถึง 1,299 เนี่ยคือเอาง่ายๆว่าคุ้มทั้งหมดนะครับแต่ถ้าใครอยากจะแบบพรีเมียมสุดๆแบบวันนี้ที่เรากินนะก็คืออูนิกับทรัฟเฟิลเนี่ยก็ให้รีบมาเพราะว่าเขาหมดแค่ 24 กรกฎาคมนะครับทุกเมนูเนี่ยบอกเลยว่า overload ตามชื่อของเขาแล้วก็อย่างที่บอกนะครับทุกอย่างเป็นบุฟเฟ่ไม่มีจำกัดนะว่าแบบอูนิกินได้แค่นี้กินได้แค่กี่ชิ้นกี่กรัมอะไร
ใช่ เราอยากกินเท่าไหร่คุณก็สั่งได้เลยเขาไม่ห้ามคุณอยู่แล้ว
ซึ่งเมนูนี้นะฮะอูนิ and ทรัฟเฟิลเนี่ยรวมถึงเมนูที่เป็นแพลตินัมแบบนี้นะครับมีทุกสาขาทั่วประเทศนะทั้ง
กี่
34 สาขา
อันนี้คือรวมสาขามายังรวม
รวมสาขาใหม่แล้วที่เปิดที่
ไปสามที่สี่ที่ไหนโรบินสัน
โรบินสัน
ศรีสมาน
ถูกต้อง
อ๋ อ
ปุ๊บลงทางด่วนถึงเลย
อ่ะ
โอเควันนี้ก็เรียกว่าสุขกัน overload กันแบบนี้เต็มที่นะครับผม
สุดยอดฮะ
และเดี๋ยวเจอกันใหม่แมตช์หน้า
ได้เลยเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ไปกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค อร่อยว่ะ
โอ้โห ไปต่อ
ไม่อันนี้มัน
มันเปิดต่อม
appetizer มาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มใหม่
กลายเป็นเปิดต่อมซะ
นี่ สงสารคนดู